สวัสดีครับ สวัสดีครับผม นี่ก็มาตกปลาคลองธรรมชาตินะครับผม คลองรังสิตนครนายก ตอนนี้ผมอยู่คลอง 14 นะ อยู่คลอง 14 ครับ สุดเขตธัญบุรีนะครับ นี่ก็ตกปลา ตะเพียนนะครับผม นี่ก็บรรยากาศร่มรื่นนะ นี่ก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับผม เดี๋ยวมาดูปลากันครับวันนี้จะได้ปลาอะไร นี่ผมพกมา2คันนะครับ ว้าว สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาตกปลาคลองธรรมชาตินะครับ วันนี้ก็ได้อยู่เรื่อยๆนะครับผมส่วนใหญ่เป็นปลากระมังนะครับ ช่วงนี้น้ำลงนะครับดูเสียงกระดิ่งครับ ทางซ้ายเริ่มตอดแล้วนะครับ ว้ายหลุดไปแล้ว จะถึงฝั่งอยู่แล้วหลุดไปแล้วครับ จะถึงฝั่งอยู่แล้ว <laughs> มาดิ้นหลุดไปเลยครับ มารอลุ้นกันใหม่ครับ ผมก็โยนไกลหน่อยนะโยนกลางคลองเลยครับ น้ำค่อนข้างไหลแรง นี่ก็มาฟังเสียงกระดิ่งกันครับผมเมื่อกี้ก็หลุดไป ใกล้จะถึงฝั่งอยู่แล้ว สวัสดีครับผม นี่ก็ได้มาแล้วหนึ่งตัวนะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับที่เข้ามาทักทายกันครับผม วันนี้ก็มาตกปลาคลองธรรมชาตินะครับผมคลอง14ธัญบุรีนะครับ นี้ส่วนใหญ่ก็เป็นปลาขาวนะปลากระมังปลาตะเพียนนะครับผม อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะหลุดนะ ตอนนี้น้ำมันไหลแรงด้วยนะครับ สวัสดีครับที่เข้ามาทักทายกันครับผม นี่ผมก็มา2คันนะครับผมบรรยากาศร่มรื่นนะวันนี้ มีผมตก2คนนะอยู่กับฝั่งตรงข้ามนะครับ ตามตอนแล้วนะ นี่ผมกำลังหาฝูงปลาอยู่นะ คันส้มผมตกใกล้ๆริมตลิ่งนะแต่ส่วนคันกลางไอ้คันดำผมตกอยู่กลางคลองเลยนะครับ อันนี้จุดสังเกตผมคิดว่าปลาอยู่กลางคลอง เพราะว่าโยนไปมันก็ตอดเลยตอดไวมาก อันนี้ผมจะตามไปกลางคลองเหมือนกันครับ ตามหาฝูงปลาครับ โยนเบ็ดตามหาฝูงปลา น้ำไหลแรงนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คันดำดึงทีเดียวเองเงียบไปแล้ว <laughs> ช่วงนี้ปลาไม่ค่อยดุเลยนะครับ อาทิตย์นี้ปลาไม่ค่อยดุเหมือนอาทิตย์ที่แล้วนะ อาทิตย์ที่แล้วปลาเข้าดีมากเลย อาทิตย์ที่แล้วโยนไปแป๊บเดียวปลาก็ดึงเลยนะ ช่วงนี้ปลากินห่างเลยครับ ตอนนี้น้ำลงด้วยนะ ปลายี่สกยังไม่เข้าเลยนะครับผม โอ้โห หลุดแล้วเนี่ย เหมือนจะหลุดอีกแล้ว คันดำผมหลุดบ่อยนะ ไม่รู้เป็นที่ตาเบ็ดหรือเปล่านะครับ หลุดบ่อยมากเลยคันดำ คันดำผมหลุด 3-4 รอบแล้ว ตวัด มันติดแล้วนะ รู้สึกว่ามันติดตัวแล้วแหละ แต่มัน หลุดดิ้นหลุดออกไปครับ นี่ก็มาฟังเสียงกระดิ่งครับผม ติดกระดิ่งก็ดีอย่างหนึ่งครับ เวลานั่งเพลินๆ เวลานั่งเพลินๆเราก็ได้ยินเสียงกระดิ่งก็ยังมี เวลามาตวัดได้ไง พอดีปลามันกินห่างเนี่ยเราก็มีเวลา นั่งเพลินๆเนี่ยเสียงกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเราก็ รู้แล้วปลากินนะ นี่กระดิ่งของผมเป็นแบบ ไม่ได้แบบหนีบนะครับผม แน่นมาก ตวัดเท่าไหร่ก็ไม่หลุดนะครับ เป็นแบบเกลียวหมุน ให้ตวัดแรงๆไงก็ไม่หลุด นอกจากมันเอียงไปเอียงมาเฉยๆนะ แต่ถามว่าตวัดหลุดไหมไม่หลุดเลยนะครับ กระดิ่งมันตวัดแรงๆก็ไม่หลุดนะ มันไม่ใช่แบบหนีบนะ ถ้าเป็นแบบหนีบเนี่ยตวัดแป๊บเดียวก็หลุดหายหมดแล้วครับ กระเด็นหายหมด นี่ผมเปลี่ยนแนวเป็นแบบ เป็นเกลียวล็อกเลย นี่ก็หลุดไปหลายตัวแล้วนะครับ ปลาค่อนข้างที่จะเงียบมากวันนี้ นี่คันดำมาอีกแล้ว คันดำผมมีอาการตลอดเลยนะ <laughs> นี่ครับ มันก็ตกอยู่นะครับ รอดูอาการดีๆหน่อย ไม่รู้เป็นที่ตาเบ็ดหรืออะไรนะ เพราะว่า หลุดหลายรอบแล้วนะครับ บางทีตาเบ็ดใช้งานนานๆมันก็อาจจะล้าได้ เงียบไปแล้ว ดึงอยู่2-3 ทีเงียบไปแล้วครับ <laughs> น้ำแรงมาก ปลาก็เริ่มต่อแต่ต่อไม่แรงนะครับ เอาแล้ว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  อีกทีนึง ทีนึง ทีนึง อยู่นะไม่รู้ปลาอะไรนะ น่าจะตัวไม่โตหรอก โอ้ปลาตะเพียนขาวนะครับปลาตะเพียนทอง จะได้ตัวนะ ได้มาแล้วหนึ่งครับ <laughs> ใจเย็นนะขอให้มันดึงแบบชัวร์ๆเลยครับ ถ้าดึงแบบ เมื่อกี้ใจร้อนมา 3-4 รอบแล้วไงหลุด ไม่ได้ปลาเลยนะ นี่ก็ดึงแบบใจเย็นนะ นี่ก็อยู่คลองรังสิตนครคลอง14ธัญบุรีนะครับ ตกปลายามเช้าครับผม วันนี้ไม่มีใครมาแย่งนะเพราะว่าคนตกไม่ค่อยเยอะ ถ้าวันหยุดเนี่ยจะเยอะมากเลยนะครับ หลุดซะแรง ตัวไม่โตนะ ดึงแรงครับตัวไม่โต เนี่ยครับติดกระดิ่งก็ดีอย่างเงี้ยครับเวลาเผลอไง สวัสดีครับสวัสดีครับ เวลาเราเผลอก็ได้ยินเสียงกระดิ่งอ่ะเมื่อกี้ผมก็เผลอนะ คันสีส้มปลาดึงแรงนะครับผมนึกว่าปลาใหญ่ ปลาตัวน้อยเดียวมันบวกกับน้ำแรงด้วยครับ น้ำไหลแรงด้วย ช่วงนี้ปลากินเขี้ยวน่าดูเลยครับ อาทิตย์ที่แล้วผมว่าได้บานเลยนะ ตกแค่ชั่วโมงเดียวก็ 2-3 โลแล้ว วันนี้ตอนได้อยู่ประมาณ 4-5 ตัวเองนะ วันนี้ก็ พอได้อยู่นะครับแต่นานๆกินที ต้องใจเย็นที่สุดนะครับเวลาตวัดให้มันกินชัวร์ๆก่อนค่อยตวัดนะ พลาดแต้มเดียวก็เริ่มใหม่เลย สวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้าพลาดแต้มเดียวเริ่มใหม่เลยนะเสียดายเวลา มาคันส้มคันส้มตกแล้ว ดึงแรงด้วยนะ ดึงแรงด้วยนะ คันส้มโยนแป๊บเดียวนะ โอ้สู้นะสู้นะดูไซส์นะ มีไซส์สวยนะ ไซส์สวยนะครับไซส์นี้ นี่ผมก็จับจุดปลาอยู่ช่วงกลางๆคลองครับ ริมตลิ่งก็ไม่สมควรโยนเพราะว่าตอมันเยอะ ผมต้องโยนไปกลางคลองอะปลาเข้ากิน เริ่มได้ตัวเรื่อยๆแล้วนะครับ ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มได้ตัวเรื่อยๆแล้ว ตวัดแบบใจเย็นครับเอาให้ชัวร์ค่อยตวัด ถ้าหลุดมาก็เริ่มใหม่อุ้ยเอาอีกแล้ว หลุดอีกแล้ว ใจเย็นแล้วนะครับยังหลุดเลย ปลามันติดแล้วนะมันหลุดมันดิ้นหลุดไปครับ พลาดได้ไง ติดตัวเลย เมื่อกี้สัมผัสมันติดแล้วนะ แล้วนั้นมันดิ้นหลุดดิ โจนจังหวะหมุนมามันดิ้นหลุดไปครับ ไม่ได้เลยเริ่มใหม่อีกแล้ว <laughs> มารอดูอีกทีครับผม จะได้ตัวหรือเปล่า วันนี้จะได้ปลา ยี่สกกลับบ้านไหมครับ ปลายี่สกไซส์2-3 โลเลยนะครับผมคลองเนี้ย คันดำผมเริ่มมีอาการแล้ว ปลายี่สกคลองนี้ไซส์10 โลก็มีนะครับปลายี่สก ผมได้มา3 โลกับ2 โลมาแล้วนะครับ ตัวเบ้งๆเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเปลี่ยนที่ตกบ้างแล้วครับ เปลี่ยนที่ตกใหม่ดีกว่า อะไร หลุดแล้ว กลางคลองเลยนะครับ หลุดต่อหน้าต่อตาเลย เอา คันตอนผมก็กิน หลุดหมดเลยทุกตัว โอ้ เป็นอะไรวันนี้ คันเมื่อกี้จะหลุดกลางคลองเลยนะครับไม่รู้ปลาอะไรนะ พลาดเลยครับ สองคันรวดเลยนะ แต่เมื่อกี้ปลาใหญ่ด้วยแต่ผมไม่รู้ปลาอะไรนะ เดี๋ยวดิ้นหลุดกลางคลองเลย ตอนนี้ผมรู้ตำแหน่งแล้ว โอ้เสียดายมากเริ่มต้นใหม่อีกแล้ว ที่สองคันรวดเลยนะครับ ถ้าดูหน้ากล้องจะเห็นเลยนะดึงคันโง้งเลยนะครับคันสีส้มผมอะ แรง โอ้ เสียดายเลยครับคันสีส้มผมเมื่อกี้ดึงคันโง้งเลยนะ ไปหลุดอยู่กลางคลองเลยนะครับถ้ามองที่กล้องเห็นชัดเลยนะ หลุดกลางคลองเลยครับ